สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ สุดปังมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Idoli Clinic ศูนย์ศัลยกรรมและผิวหนังครบวงจร เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคนิคการผ่าตัดศัลยกรรมใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา จนมีชื่อเสียงและโด่งดังในวงการศัลยกรรม ล่าสุดนายแพทย์ฉัตรพล คงเฟื่องฟุ้ง คุณหมออ้น CEO Idoli Clinic ก็ได้ตบเท้าเข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับรางวัล Thailand Health and Beauty Award 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศ กับรางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic
ชื่อหมออ้นนะครับนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะฮะคือเป็นหนึ่งในเป็นแค่ตัวแทนนะฮะคือเป็นหนึ่งในแพทย์ทีมแพทย์ทีมอาจารย์แพทย์ ของบริษัท IDL Medical Group นะฮะตอนนี้เนี่ยเราทำคลินิกความงามรวมทั้งศัลยกรรมพลาสติกนะฮะชื่อว่า Idoli Clinic นะครับ Main Base on ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นภูมิภาคอยู่ก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะก็คืออยู่ภาคใต้นะครับ คือเราเริ่มที่เป็นคลินิกเล็กๆนะฮะ 2-3 คูหาแค่นั้นเองนะครับประมาณ10 ปีที่แล้วนะฮะคือตอนนี้หมอ practice มาประมาณ10 กว่าปีนะฮะ เราเริ่มที่คลินิกเล็กๆก่อนนะครับทำศัลยกรรมเล็กแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้เราได้ขยับขยายจนตอนนี้เป็นลักษณะศูนย์ศัลยกรรมความงามของภาคใต้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีคนไข้ มี ลูกค้านะฮะที่ให้ความเชื่อถือพวกเราเนี่ยประมาณ100,000 รายนะครับส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่อยู่ภาคใต้ แต่ก็มีคนไข้ที่อยู่กรุงเทพนะฮะหรือดาราเน็ตไอดอลที่อยู่กรุงเทพ ยังบินลงไปทำกับเรานะฮะที่อยู่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าบอกชื่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราขยับขยายจนเป็นศูนย์ศัลยกรรมที่มีห้องผ่าตัดใหญ่ในระดับเดียวกับโรงพยาบาลเอกชนนะฮะสามารถนอน admit ได้นะครับมีคลินิกเล็กๆที่ส่งมาผ่าตัดกับเรานะฮะในระดับที่ ส่วนใหญ่จะเป็นศัลยกรรมหน้าอกศัลยกรรมจมูกศัลยกรรมตานะครับศัลยกรรมยุบโหนกแก้มตัดกรามนะฮะตอนนี้ก็จำนวนคนไข้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะประมาณ 100,000 รายขึ้นไปนะครับในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ ตอนนี้เราก็มีแผนที่จะขยับขยาย ในส่วนของคลินิก ไปเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้เราได้ตั้งบริษัทก็คือบริษัท IDL Medical Group นะฮะก็มีแผนที่จะขยายให้ธุรกิจนี้เติบโตไปเรื่อยๆแต่ยัง based on จริยธรรมทางการแพทย์แล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อคนไข้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คลินิกความงามผุดเป็นดอกเห็ดนะฮะ แต่หมอเชื่อเสมอว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับคนไข้นะครับซื่อสัตย์กับลูกค้านะฮะ ยังไงยังยืนหยัดอยู่ได้ต่อไปแน่นอนนะครับและสัญญาว่าจะ พัฒนาวงการความงามทางการแพทย์นะฮะ พัฒนาวงการศัลยกรรมให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่าต่างประเทศนะครับให้ได้เพื่อไม่ให้เป็นที่น้อยหน้านะครับ ตอนนี้ mainly แล้วเนี่ยเรามีเพจทาง Facebook นะฮะก็คือเฟซของIdoli Clinic นะครับ แล้วก็มีเฟซของตัวหมอเองก็คือตัวเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะก็คือนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะครับศัลยแพทย์พลาสติกนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ main อยู่ที่2ช่องทางนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่า คือเราจะเห็นทางต่างประเทศเนี่ยหรือว่าเกาหลีเนี่ย เขาจะทำอย่างละนิดละหน่อยเนาะอย่างจมูกเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำแบบแหลมพุ่งเวอร์นะแต่เขาทำทุกอย่างให้ harmonize คำว่า harmonize คือทุกอย่างนี้ต้องรับกัน แต่จะแตกต่างกับในเมืองไทยบ้านเราเราจะเห็นว่า ถ้าจะทำจมูกเนี่ยต้องทำให้แหลมให้พุ่งไปเลยใช่ไหมแต่ว่า ทาง IDL Medical Group เราคิดเสมอว่าความงามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขึ้นที่อวัยวะเดียวใช่ไหมฮะทุกอย่างต้อง harmonize กันต้องรับกันหมดเพราะงั้นหลักการของหมอคือต้องเป็นธรรมชาติต้องรับกันทุกส่วนต้องเป็นธรรมชาติและที่สำคัญต้องปลอดภัยต้องถูกต้องตามหลักการทางการแพทย์ คือทาง IDL Medical Group เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเอาการตลาดมานำทางการแพทย์นะฮะมันจะต่างกับคลินิกอื่นๆหลายๆที่แต่ทางตัวหมอที่เป็นตัวแทนของทีมแพทย์เนี่ยหมอจะบอกหมอทุกคนเลยบอกอาจารย์แพทย์ทุกคนเสมอว่า ทุกอย่างต้อง based on สิ่งที่เราเรียนมาต้อง based on จริยธรรมทางการแพทย์ต้องอย่าให้ อิทธิพลของการตลาด มาชักจูงความเป็นหมอของเราได้เพราะฉะนั้นหมอเชื่อว่าถ้าเรายึดตามหลักการนี้ หมอเชื่อว่า คนไข้เขาจะรู้เองอ่ะเขาจะรู้เอง ว่าที่เราเนี่ยคือตั้งใจจะมอบสิ่งที่ดีให้คนไข้จริงๆนะครับใช่ใช่